แม็คโคซิ่งนะครับ อันนี้ก็พามาดูนะครับ ยกสันไทยนะครับ ยาว สิบสอง เมตร สิบสอง เมตรกว่านะครับ สิบสอง เมตรห้าสิบ ขึ้นนะครับ <laughs> อันนี้เราก็ทำโรงจอดรถนะครับ อันนี้ก็สันไทยยาวนะครับ ก็ใช้เทคนิคผูกเชือกนะครับ ผูกเชือกแล้วผูกหลักไว้รอง นี่นะครับ ก็ดึง นี่นะครับ สันไทยยาวๆนะครับ สิบสอง เมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ผูกเชือกสองเส้นนะครับ ตรงนี้เส้นหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็ผูกดึงขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะครับ ครับ เทคนิคดีๆนะครับ แบบสันไทยยาวนะครับ สันไทยยาวก็จะใช้แบบนี้ส่งนะครับ มันง่ายนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้นายแมคโครซิ่งนะครับ ก็พาทางทีมงานนะครับ มาทำที่จอดรถอีกที่หนึ่งนะครับ รถจะได้มีร่มอยู่ทุกคันนะครับสำหรับคลิปนี้นายแมคโครซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับผม